สวัสดีครับ บ่าวยงพาเลาะครับ ตอนนี้เฮามาหาเห็ด เฮาขึ้นมาฮอดกลางภูพระลานสูงนะครับ โอ้ย ทีรี่ทีรี่ไปอีก แดด ขึ้น นำหน้าเขาบ่ได้แล้วตอนนี้ เมื่อยแฮงครับ เทินภูไปอีก โอ้ เดี๋ยวขึ้นไปสิถ่ายกลับมาให้เบิ่งวิวข้างล่าง ใช้ทางบ้านเฮาวะ บ่ อีหยังพู้น เฮาแนมเห็นทางใดนะ นั่นบ่ครับ บ่วิหาร ไกลๆ มันครับ สวยงามมากๆ เลย เอ้ย นี่คือต้นข่อย นี่ต้นข่อยเด้อนี่ มันมีหนามบ่ มันมีหนามบ่ โอเค เอ้ย ไม่เอาไปปลูกบ่งามบ่ว่าเป็น ฮะ 3,000 งา 3,000 หนาม ต้น 3,000 งา ไปอีหยังครับผม เฮ้ย เฮ้ย หลวงพ่อเปิดให้
ผู้น้อย เขาเหยียบระเบิดนั่น
อยู่ไส อย่าไปเด้อ เป็นตาย้าน
พู้นนี่ พู้นนะ คนไปหอดอยู่บ่
ผู้หน่วยใดเด้อ
โอ้ เขียว
อัน
นี้หลวงพ่อเปิดให้
จะโกรธอยู่ผู้เดียวพุ่น โอ้ พุ่น หลวงพ่อเปิดให้ เออ พุ่นเห็นแล้ว ไกลๆ พุ่นครับ ซุ่มไปถึงดอก หลวงพ่อเปิดให้นี่อยู่บ้านโนนสำเริงครับ อยู่แถวๆ บ้าน ผู้สูงอีหลีครับ การเผชิญภัย นี่ครับ นี่แหละคือรางวัลชีวิต นี่ก็บ้านด่าน เออ นั่น มาเห็นครับ ไป นี่ก็ป่าเพ็กบ่นี่ นี่คือป่าเพ็ก ไป นำทีมโดยพรานไก่ ไป มนต์เข้าไป เออ โอ้ย พี่น้องเอ้ย จะได้เตะละคลิปออกมานี่ทรมานแฮง โอ้ยแล้วโอ้ยอีก เข้าป่าแล้วมา ไปนั่งกันนั่ง นั่งเป็นแปนเนี่ย ไป
อย่าไปแปน
ไป ไปอีก ไปให้มันแปนกว่านี้เนี่ย
บางทีคนมาหา
มาสิไปทางหน้าสิไป ไปลงทางใดนี่ โอ้ย โอ้ย อย่าปาดคอมันถิ่มเด้ โอ้ย ปวดเว้ย เบื่อดิ
ป้ามานั่งอยู่นะ
เออ
หรือบ่มักวะ
ไอ้มันบ่มียุงนั่นนะ
เออ ดิ
มา เออ นะครับ ได้เวลาพักผ่อนกัน ลิ้นออก คือเสือเลาะ คือเสือไก่นั่นลิ้นออกคาศอกแล้วเพิ่น ใส่ว่าสิไปลองพาหม่องอันมีน้ำเนี่ย พอได้ล้างหน้าล้างตาเนี่ย
นี่เด้ห้องตัวนี้ ลุกไปอยู่บ่
แบบมันเป็นตาอยู่มันหกบ่ มา มา ไปพอได้ล้างหน้าเนี่ย โอ้ย มันฮ้อนเด้เดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ย ไม่คืออย่างนี้คือดีสิ ใช่ล่ะ สิมาพี้หรือสิไปพู้น โอ้ย เวรกรรม คือสีมาทางนี้ ใส่เดี๋ยวนี้ โอ้ย โอ้ย มันคือเดาใจคนยากแต่เนาะ ดูดีเนาะ
บอกว่าอยู่หั้นบ่
เออ หวังว่าอยู่หั้นก็สิย่างลงไปพู้น มันเฮาลงไปทางพู้น ไปมาทางพี้ โอ้ย นี่ครับ ผจญภัย จะว่ามาหาเห็ดก็ใช่ จะว่ามาเดินป่าก็ใช่ เอา ชีวิตผู้ชายครั้งหนึ่งครับ เฮาสิอยู่สุขสำบายก็บ่แม่นครับ ต้องมาผจญภัยกัน เออ มันบ่ม่วนคืออยู่ในตลาดเด้อ ไปนั่งถ่าเอาเงินได้นี่ ตัวนี้มาย่างจังซี่มันบ่ได้เด้เงิน ฮะ นี่ครับ นี่ครับ ขาลงแล้วครับ นี่ หลังจากที่นาเฮาลงมาจากหาเห็ด กลับลง หาลงกลับบ้าน หลาย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า โอเคครับ ลงมาแล้ว อุ้ย คือย่างอยู่ต่ำเลย มาครับ ย่างไปนำกัน เฮ้ย แน่ ไอ้ผู้ลงจังไหนอีกล่ะ สูงปานนี้ โอ้ย โอ้ย เออ เป็นไงโอ้ เมื่อยบ่
ไม่ใช่ค่ะ ธรรมดาค่ะ
ธรรมดา เห็ดปวก เห็ดเผาะคือบ่เก็บเอา
ผ้าปิดตา
เออ เอาไปใส่ซะ นี่ผ้าปิดตา โอ้ อีหลีว่ะ เออ นี่ เนี่ย เอา โอ้ เอาผ้าปิดตาไปไว้รักษา ของดีจากภูเขา ผ้าปิดตา ครับ ใส่บ่หันว่านั่งอยู่ไส อยู่ถ้ำ
ก็นี่เลยถ้ำ
เอานี่บ่ถ้ำ
ไป
เห็ดเผาะบ่
เขี่ยเอาเอาเบิด
นี่เด้แม่ใหญ่แม่นบ่แม่ นี่ นี่ขาวๆ นี่
แม่นเลย
นี่เด้ นั่นเด้ เออ ตาเฮาดีอยู่ตัวนี้ เออ นี่แม่นเว้ย โอ้ ตาเฮาหากินได้อยู่
โอ้ย จังซี่ตาดี
ถ้าหน้าบ่เซาออกแล้วบ่เห็นเลยนี่
แม่น เออ หาใส่อีก
ข้อยคือบ่ได้เคลียร์จังซี่แหละ ก็ข้อยสิบ่ได้เฮ็ด คือว่าข้อยเคลียร์บ่เป็น
หาเห็ดเผาะ นี่คือเห็ดเผาะ ขาเป๋นะครับ มาแล้วครับ เห็นบ่ บัดกามึงหน้าจืดหมดทุกคนบ่ อย่าจือ มึงอย่าคุย ว่าแต่กูหลาย
ปีนทองละงาน โอ้
เอาผ้าคาดาก โอ้ ขี้หาย หายหื้นจะได้ขี้หายตื่ม
ครับ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกคอมเมนต์
ขอบคุณอีกแล้วเหรอ
ขอบคุณครับ บายบายแล้วครับ ขอบคุณครับ
88 คลิปแล้วพี่